เง่าคืบตะลุด หักเป็น8 ตอน กล้วยได้2 หน่วย ปาดเป็น8 ตอน เบิดแล้วกับเขา ผู้ละปั่นละปั่น ตักเครื่องซ่อนบ่ได้เอาเองในบาท พระพัทุเทศผู้แจกของสงฆ์นั้นคือล่องจากหลวงปู่ซาเป็นผู้แจก แต่หัวได้หางกระสร้างคอยเอาเท่านั้น พักแมนพักเมกพักแวนพักติ๋วหุบใส่ ก็คอยสันเข้าไป โอ้ยคุณเอ๋ยเพิ่นว่า แต่กี่แห่งทุกข์กว่านี้แต่เดินธุดงค์พุ่น ได้5 พรรษาเนี่ยได้แต่พักแพ้วแล้วคุณเอ๋ย เดินเป็นเดือนบ่ได้กับเข่าหรอกได้แต่เข่าเป่า เมื่อไรได้เกลือนี่ว่ามันได้ลาบ เมื่อไรได้บักพริกกับเกลือนี่โอ้ยสุดยอดเลยว่ามันลาบปะตอง โจรให้เน้นเก็บพักแพ้วเก็บไปยังล่ะครับเก็บไปรถ ไปพักวัดห้างกัน เฮ็ดจังไหนล่ะครับ ก็ตำที่ล่ะบักพริกบ่มีนะครับบ่มีก็ตำจังซั่นแล้วเกลือบ่มีนะครับก็ตำมันไปที่ก็เกลือบ่มีเฮ็ดจังไดไปขอเขาก็เป็นอาบัติเว้ย ขอได้ผู้เป็นญาติเท่านั้นผู้บ่เป็นญาติขอเขาบ่ได้ก็ตำซะที่เรา ตำพักแพ้วซื่อๆเนี่ยไม่ไง ตำแล้วเน้นก็ตักมาเฮ็ดได้ล่ะครับเอามาแบ่งกันผู้ละสอด คิดว่าเป็นตำบักหุ่งก็แล้วกัน เอาจะคิดเบิ่งกินข้าวเปล่าๆก็ตำพักแพ้วซื่อๆน่ะเอาทุกข์บ่นั่นทุกข์ เป็นหยังเพิ่นยังอยู่ได้ อยู่ได้ย้อนเพิ่นมัก เพราะว่าเป็นพระมันบ่ได้เฮ็ดบาป หาทางอย่างเดียวจะให้มันพ้นทุกข์ ทั้งๆที่อยู่กับทุกข์ ทุกข์ย่านผี ทุกข์หิวข้าว ทุกข์อ้างว้างว้าเหว ทุกข์บ่มีหมู่ ทุกข์บ่มีเมีย อ้าว ทุกข์บ่ กินแต่ข้าวเปล่าทุกข์บ่ นั่นล่ะเพิ่นเฮียนวิชาพ้นทุกข์นั่น เพิ่นอยู่จังซั่นคู่มือได้นั่นเพราะหยังนั่นเพราะเพิ่นมักจังซั่นเพิ่นเฮ็ดนำพระพุทธเจ้ามาจังซั่น อันพวกหมู่เฮาบ่ได้เฮ็ดติเต่า อย่าว่าพระหนึ่ง บวชเข้ามาถ้าบ่ทุกข์นี่ปัญญาก็บ่เกิดเด้ คนคือกันว่า ถ้าบ่ทุกข์ผู้ใดบ่ทุกข์ก็บ่ฮู้คุณค่าของเงินของคำลูกผู้ใดบ่ฮู้จักทุกข์เลยบัดต่อไปข้างหน้านี่คือกันลูกผู้ใดบ่ฮู้จักทุกข์ พอเห็นทุกข์มันเอาโตบ่รอดมันก็ขาดโตตายกันฉะนั้น ปัญหาที่นำมาอีกหลายตัว แต่ว่าอาตมาไปเห็นหลวงปู่ซ่าเพิ่นพ่อแม่ปลูกฝังจังสิปั๊บเราครอบครัวอาตมาถูกน้ำบาด โอ้ยจังหูจักว่าความทุกข์นี่สอนให้คนเป็นคน เศรษฐีในเมืองไทยนี่มีแต่เขาถูกมาก่อนทั้งนั้น บาดนีความทุกข์นี่ล่ะสอนให้พระเป็นพระอรหันต์ คือหลวงตามหาบัวสิ อาตมาเคยคุยนำเพิ่น คุณรู้ไหม 7-8 พรรษาผมไม่คุยกับใครเลย ผมบิณฑบาตแค่8 หลังคาเรือนเท่านั้น บางวัน3 หลังคาเรือนได้แต่ข้าวเปล่าๆวันๆผมฟันกับกิเลสลูกเดียว อยู่ในป่านั่นมันสิคิดหยังเอา อยู่ในป่าผู้เดียวแห้งคิดหลายจะหูจักบอกแห้งทุกข์ อันนี้จะอยู่เป็นหมู่กันไม่สิทุกข์หยังเนาะ เมื่อจะหันกับเว้าพื้นลูกเขยข่อยมันเว้ายากยากแล้วบอกเออนะ กินแต่เหล้าข่อยเบื่อเบื่อมัน ข่อยเบื่อลูกสาวข่อย มันบ่ฮู้ซ่าแม่มัน มาน่ะก็บ่แม่นมาพุทโธเด้เดี๋ยวมาเว้าพื้นกัน เบิ่งอีนายอันนั้นเด้อเบิ่งเด้อซ่อมเบิ่งเด้อมื้ออื่นเช้าเด้อเบิ่งเด้อย่างก่อนเอาหลายกว่าหมู่เบิ่งเด้อเดี๋ยวนี้ จะเพิ่นหุบไปยังกระดอกกระเดียพุ่น เพิ่นเอาไปเสี่ยงใต้ศาสตร์เพิ่นเต็มหนึ่ง ไปหาจอบเบิ่งเขาแล้วก็บาปกินหัวอีกได้ไปสั่งเขา จังว่าพระอยู่ผู้เดียวนั่นแห่งถูก หลวงตามหาบัวนั่นรู้ไหม ผมให้มันนอน เวลามันง่วงจะจัดผมให้มันนอนผมพามันเดิน มันหายง่วงแล้วพามันนอน พอนอนแล้วมันลืมตาพามึงลุก ใครบอกมึงลืมตา มึงเมื่อตากูกับพามึงลุกโลดแล้วมึงนอนมึงหูเมื่อเห็นหยังหรอมึงนอนใครมึงนอนหรอ เพิ่นบุกจังสั่นเอา อาตมาบวชเขามาคือกันป่ะอาตมาก็บ่อยากบวชเด้ ที่บวชนี่ก็บ่แม่นบวชยังบวชให้แม่เด้ ก็แม่เราตีหลายนี่ล่ะ สั่งเราหลาย พอสั่งเราแล้วว่านี่มันกรรมที่เรา กรรมสั่งแม่ อ้ายตัวไปกรุงเทพ กราบเท้าแม่ที่เคารพส่งน้องบุญเสริมไปทำงานกับผมด้วยเงินเดือนดีมาก แม่ว่ามึงบ่ไปบ่ไปก็ตีคือกันละอยู่มิแต่ตี เบาแน่กับปกเบาแน่กับปก กูมาหักมึงกูสิตีมึงสะบอก มึงเห็นแมงไปตีลูกผู้อื่นสะบอก ไปตีผู้ที่เขาบด่าเอา มึงน่ะเกิดมาใหม่ๆหรืออย่างย่อยากมึงนั่น แหกปากกุ้งกวงมึงนั่น ออกมาใหม่ๆก็ว้าว้าว้า ว่าแต่เอานมตูเข้าปากว่าเพิ่นหิวนม เอาตูเข้าปากเท่านั้นหัวนมแม่ก็ฮู้ฮู้ สามมื้อสามคืนบ่กินนมมึงนั่นจนได้ถวายพระครูตัวมึงจึงอยู่ได้ ขี้แท้มันสิได้มาบวช มันสิได้มาเทศ มันแหกปากสามมื้อสามคืน พ่อไปกรุงเทพเท่านั้นแหละแม่ใหญ่เอ้ยมื้ออื่นมาเพิ่นไปเด้อแม่สิไปส่ง ดีใจว่าสันจะได้ไปกรุงเทพ ฮอดสถานีรถไฟเท่านั้นปั๊บ แม่เอาเงินให้ซื้อตั๋วให้เงินติดโตไปอีก50 บาท เขาตีละครั้งแง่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 งท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถไฟอุบลราชธานีปลายทางกรุงเทพมหานครจะเคลื่อนขบวน ขอเชิญท่านผู้โดยสารขึ้นได้ แม่ผมไปเด้อแม่เด้อกราบแม่ไปซะลูกหละไปเด้อตั้งใจเด้อให้ลูกผู้ขาปลอดภัยอย่าลืมส่งเงินมาให้แม่ได้อลูกเด้อเพราะว่า <laughs> มองแต่เงิน เบิ่งใจนึงก็คือเฒ่าขี้งกนี่ ก็บ่แม่นเพื่อไผดอกเราก็เว้ากับเพื่อมึงหั่นล่ะกูเก็บไว้กับเพื่อมึงหั่นล่ะว่าย่ำเจ็บย่ำป่วยมากับเพื่อลูกหั่นล่ะแม่สิเพื่อผู้ใดลูกเอ้ยแล้วก็ว่ากูตีมึงกูก็อยากให้มึงดี พูนมึงสิไปให้ขึ้นฮอดกูย่ำแม่มึงต่อยพูนแล้วว่า มันแม่นความเล่า ไปฮอดกรุงเทพเขาลดตัวไปเลี้ยงหลาน กรรมมันสั่งแม่หลาย บักใหญ่2 ปีแม่ใหญ่ บักกลางปี บักน้อย2 เดือน มึงคักบ่บาดนี่3 คน โอ้ยจะมาเป็นจับปูใส่กระด้ง เจ้าเสื้อบอตั้งแต่ขึ้นรถไฟไปแล้วรถไฟเคลื่อนขบวน ไปฮอดหัน สุดสลาหัน น้ำตาพังย่อย แม่กูจะอยู่กับไปเราไปที่หนึ่งเขา มันบ่เคยหนีแม่มันเคยหลบกันกับแม่บ่เจ้าแม่บ่กอกจับบ่เจ้าไปจังสันปั๊บมันไห้สมเหลาแนวไม่ต้องแม่ได้ร้อย ไปฮอดกรุงเทพเดี๋ยวไปเลี้ยงหลานเนี่ยบาทนี้ ตายบ่มึงบาทนี้มึงสั่งแม่ดีหลาย โอ้ยจะเป็นกรรมมาท่านตาเด้อเอาบักโตหน่อย2 เดือนนี่อ้ออ้ออ้อกินนมกินนมอ่ำมัมมัมอ่ำมัมมัมเมอ้ออ้อว่าบักหายอ้ออ้อมึงจะหายแล้วเนี่ยมันเป็นลูกกูเนี่ย เทื่อสิเอามันกินนมได้บักใหญ่แล่นไปแล่นมาไปเปิดโอ่งน้ำกินนั่งขี่ใส่ปาดโอ้ยจะมึงคักเด้อบาดนี้ บักน้องเห็นอ้ายขี่กูก็ขี่ใส่ทั้งหมอนทั้งหัวเตียงพุ่น ปาดก่อนบักใหญ่หนึ่งโอ้ยจะมึงใส่กำใส่เว้นกูคักเนาะ กำมึงสั่งแม่ดีหลายสมน้ำหนามึงแน่ เอาไปเอามาบาดนี้เทื่อจะเอาบักหน่อยๆนี่นอนได้ตั้ง4 โมงเช้า โอ้ยกูเมื่อยเมียนขี่อีกแล้วเนาะบาดนี้ มันกำเป็นเว้นอีหยังเนาะกู ล่างองค์น้ำกินดมระดมอีกยังเหม็นขี่บ่เจ้าอยู่ กูบ่กินเด้อน้ำองค์นี่ เซตขี่หลานห่อผ้าอ้อมไว้สี่ผืนพี่เอ้ยหลบมา พี่เอ้ยไปเป็นคนไทยแต่กี้เขามาดูถูกคนลาวเฮา พี่เอ้ยก็ ปากหายหาย เพราะหยังเพิ่นหึงอ้ายอาตมาอ้ายอาตมารูปรอ อันเจ้าสู้บ่เท่าเพิ่นนี่ก็ดี เล่นไปเบิดคำเบิ่งบ่มีหางเอาเบิด บัดได้เมียพอได้บาดกรรมไปตัวเขาหลายได้เมียพอได้ขี้หาย นางคือยักษ์โซนน้ำห้อนนี่ แลกะแลตากะเหลือกหยองกะหยองหัวนั่นแขวกะชวก โอ้ยเมื่อใดน้อแขวสิซักผัวตีนมาจะนำ ซักตีนผัว <laughs> ฝ่าวโพด ลบมาเพราะเราไม่เห็นอัน อาตมาก็นั่งทอดไข่เนาะมันเมื่อยเนาะทอดไข่เราก็เลยมากินข้าวพี่เอ๋ยพอลบมาไปเจียดว่าผู้สาวไปนั่งเฝ้าอาย อีกทำไมไปซักผ้าขี้น้องนี่ เอาไว้นั่นแหละ ผมเพิ่งหิวเพิ่งกินข้าวเองข้าวเช้าเน้น4 โมงกว่าเลย ไม่ต้องพูดมากหรอก